เรื่องน้ำสะอาดเป็นเรื่องที่บ้านเราใส่ใจเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะ แต่น้ำสะอาดบางทีก็ไม่พอใช่ไหมเพราะอากาศบ้านเราเนี่ยร้อนทุกฤดูเลยแล้วน้ำแข็งเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องมีติดบ้านเราตลอดเลยค่ะเลยมองหาเครื่องทำน้ำแข็งที่เราเนี่ยจะควบคุมทั้งคุณภาพแล้วก็ความสะอาดได้ตามใจเรา มีนะเห็นเขามีฉลองครบรอบ 12 ปีของ Smart Home เลยกดจากแอปส้มมาส่งปึ้งถึงบ้านเลยค่ะ รุ่นที่เราเลือกนะเป็น SMICM 2025 ดีไซน์สวยมินิมอลวางตรงไหนก็สวยแถมยังผลิตน้ำแข็งใช้เวลาแค่ประมาณ 6 นาที แล้วก็เลือกไซส์ได้ด้วยสะดวกมาก ๆ และที่ชอบเครื่องใช้ไฟฟ้าของ Smart Home เนี่ย เพราะว่าเขารับประกันนานถึง 3 ปี แล้วก็มั่นใจสินค้าได้เลยว่าทุกชิ้นเนี่ยมีมาตรฐานคุณภาพที่สำคัญนะบริการหลังการขายคือเลิศมากโทรได้ทุกวันเลยค่ะ ช่องทางการขายออฟไลน์ออนไลน์ก็คือเยอะสุดๆ ตัวแทนจำหน่ายก็คือทั้งประเทศเลยนะ เวลาซื้อสินค้ามาเนี่ยห้ามลืมเลยก็คือต้องลงทะเบียนรับประกันสินค้าค่ะ สแกนไลน์ง่ายมากๆ กรอกข้อมูลไปได้เลย แล้วตอนนี้ที่เห็นคือ Smart Home เขาครบรอบ 12 ปีมีกิจกรรม 2 กิจกรรมใหญ่ให้เล่นเลยนะ กิจกรรมแรกคือ 12 ปีลุ้นโชคใหญ่แค่ลงทะเบียนรับประกันสินค้าภายในวันที่ 1 ถึง 31 สิงหาคมนี้ รางวัลใหญ่รับไปเลยค่ะ มอเตอร์ไซค์ยามาฮ่า1รางวัล แล้วก็ทองคำแผ่นเลเซอร์โลโก้อีก 1 รางวัลคือใหญ่มาก กิจกรรมที่2เนี่ย 12 ปีบ้านนี้มี Smart Home แค่เข้าไปเล่นใน Facebook Page ของ Smart Home นะคะ เขาก็แจกอีก 10 รางวัล เป็นแม่บ้านแบบเราเนี่ยซื้อของเข้าบ้านแต่ละทีก็ต้องคุ้มค่าคุ้มราคา แถมเนี่ยยังได้ลุ้นรางวัลอีกด้วยนะ